สวัสดีค่ะคุณกรภัทรค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อน
เออตลาดแบบเอาไงดีอะ
ตลาดนะพี่
โดยเฉพาะหุ้นโรงพยาบาลนะคะน้องเอ้ย
<laughs> จริงๆบ้านเราเนี่ยโมเมนตัมมันคือโรงพยาบาลนะพี่ทำให้โมเมนตัมตลาดเสีย
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
ผมแยกประเด็นก่อนแล้วกัน
ค่ะเชิญค่ะ
เอ่อเรื่องแรกก่อนนะครับ คือในขาของตัวการควบคุมนะครับ เกี่ยวกับตัวธุรกิจการแพทย์เนี่ยอะไรใหม่นะครับคือรอบนี้เนี่ยสิ่งที่ใหม่คือการควบคุม
ค่ะ ค่ะ
พวกเวชภัณฑ์นะพี่เวชภัณฑ์ใหม่ คือยาเนี่ยมันเป็นการควบคุมอยู่แล้วดั้งเดิม นะครับ แล้วก็เพดานราคายาโดยรวมถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ อันนี้เป็นเรื่องเดิมเลยนะครับ แต่ว่าตัวที่กกรไฟเขียวใหม่เนี่ยคือเวชภัณฑ์นะครับที่เอามาเพิ่มนะครับ ซึ่งในส่วนตัวเวชภัณฑ์เองเนี่ยถามว่ามัน คิดเป็นส่วนรายได้ตัวกลุ่มโรงพยาบาลประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ต้องรอครม.พิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับว่ายังไงบ้าง ซึ่งเบื้องต้นเนี่ย อันนี้เราก็ทำ projection ดูนะครับว่าถ้า รายได้ในส่วนตัวเวชภัณฑ์เนี่ยนะครับมันลดลงเนี่ยจะกระทบ กำไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ทุกๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันถ้า ตัวเวชภัณฑ์มันลดลงก็อาจจะกระทบตัวผลประกอบการประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรวมนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นระดับที่อาจจะค่อนข้างจำกัดนะครับเพียงแต่ว่าทำไม
อืม
action ออกมาถึงเป็น negative มากๆสำหรับตัวกลุ่มโรงพยาบาลก็ต้องมาโรงพยาบาลเนี่ยตอนที่ตลาดมัน แย่ๆในช่วงไตรมาสสี่นะครับเราเห็นช่วงตลาดเริ่มปรับแปลกๆในช่วงพฤศจิกาธันวานะครับ สวนทางกับตัว ทิปมาร์เก็ตเนี่ยนะครับโรงพยาบาลเป็น sector ที่ outperform อยู่นะครับก็คือเงินไปพักที่โรงพยาบาลเยอะนะครับ พอไอตัวเรื่องกกรเตรียมพิจารณาควบคุมพวกเวชภัณฑ์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้หุ้นตัวนี้มันมี overhang ในเรื่องตัวความแน่นอนต่อผลประกอบการที่อาจจะมีdownside นะครับเพราะฉะนั้นแรง pressure ออกมาเยอะนะครับแล้วก็แรงผมคิดว่าวันนี้ เป็นแรงกดดันมากๆนะครับในส่วนตัวหุ้นส่วนหนึ่งแล้วก็มีแรง short นะครับตามมาด้วยอันแรกคือขาที่นักลงทุนหลักของบ้านเราเนี่ยมีการปรับลด position ออกมาอันที่สองคือมีแรง sell pressure ออกมา วันพรุ่งนี้ก็น่าจะเจอต่อนะครับแต่ว่าผลกระทบในเชิงพื้นฐานจริงๆเนี่ยถ้าเราดูคอมเมนต์ของนักวิเคราะห์หรือ consensus โดยส่วนใหญ่เขาคิดว่าเรื่องของการควบคุมตัวเวชภัณฑ์ตรงนี้นะครับค่าบริการทางการแพทย์เองเนี่ย มันน่าจะกินระยะเวลานานแล้วก็อาจจะไม่ได้ กระทบเชิงลบต่อตัวผลประกอบการอย่างมีนัยยะมากนะครับโรงพยาบาลยังมีความยืดหยุ่นพอสมควรเพราะฉะนั้น แรงขายวันนี้พรุ่งนี้ผมว่าอาจจะเจออีกดอกหนึ่งช่วงเช้าๆนะครับ ก็ไปรอซื้อลึกๆกันหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็น บี ดี เอส บี ดี เอส เนี่ยถ้าจะจะซื้อนะครับสำหรับคนลงทุนระยะยาวเนี่ยนะครับมันจะมีแนวรับแรกนะครับ สองร้อย วีคบริเวณ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ตรงนั้นนะครับแล้วก็ถ้าลึกกว่านั้นยี่สิบเอ็ดบาทอันนี้สำหรับคนที่จะซื้อนะครับ ส่วนบำรุงราษฎร์เองเนี่ย
ค่ะ
ก็ แถวแถวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับกับบนหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับถ้ากระแทกลงมาโซนนั้นก็ กลางยาวสามารถซื้อได้แล้วนะครับผม
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าผลกระทบโดยรวมก็มันจะเป็น overhang ของหุ้นไประยะยาวกว่าความจริงจะเกิดนะครับแต่ว่าถ้าบอกว่าโซนซื้อที่ดีใครที่ชอบซื้อหุ้นตอนที่มันมี ปัจจัยลบปัจจัยกดดันมันเข้ามานะครับก็จุดตั้งรับที่บอกไปนะครับผม
อืมพรุ่งนี้อาจจะโดนแรงกระแทกสำหรับหุ้นโรงพยาบาลอีกอีกสักดอก
ครับทำไมผมพูดถึงพรุ่งนี้เพราะว่าผมคิดว่าตัว paper ของ foreign อาจจะออกมาพรุ่งนี้กันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะรับข่าวอีกรอบหนึ่งครับผม
อืม อ่าส่วนฟิวเจอร์เอาไงคะใกล้ปิดตลาดแล้วค่ะ
ครับตัว future นะครับตัว เอส ห้าสิบ เอช สิบเก้า จริงๆผม เอ่อที่แนะนำมานะครับก็คือถือ long นะพี่ถือ long แล้วก็เรามองว่าถือถ้ามันทะลุหนึ่งศูนย์หกสองเนี่ย ก็น่าจะมาแถวๆบริเวณ เอ่อหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ก่อนแล้วก็บริเวณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์เป้าถัดไปนะครับ หุ้นจริงขึ้นมาในตามเป้าแหละแต่ว่าไอ้จุดล็อกกำไรผมเนี่ยผมดึงขึ้นมานะครับบริเวณหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดซึ่งช่วงช่วงเย็นเนี่ยมันกระแทกหลุดไป ใคร ปิด long ไปแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับแถวๆหนึ่งศูนย์หกศูนย์เนี่ยเปิดใหม่ได้แต่ใครยังไม่ปิดผมไม่ถือต่อครับนะครับแล้วก็วางจุด stop loss ที่หนึ่งศูนย์ห้าห้าไว้ครับผม
ค่ะ
ครับผมคิดว่าวันพรุ่งนี้ตลาดน่าจะน่าจะฟื้นตัวต่อคือลักษณะของเซตเองเนี่ยเป็นลักษณะการสร้างฐานที่จะไปยืนเหนือหนึ่งศูนย์หกสองนะครับ เอ่อขออภัยนะครับหนึ่งหกศูนย์สองสำหรับตัวเซตนะครับเพื่อจะทำภาพของการแกว่งตัวขึ้นไปแถวบริเวณ กรอบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ก่อนในรอบนี้ครับเพราะบรรยากาศโดยรวมถือว่าเป็นกลางถึงบวกนะครับแล้วก็ล่าสุดเองเนี่ย ในขาของตัวการเลือกตั้งเองราชกิจจานุเบกษาก็ออกมาช่วงเย็นนะครับตลาดปิดไปแล้วเรื่องระเบียบการวินิจฉัยคดีนะครับกับสิทธิ์ รับเลือกตั้งอันนี้ก็ทยอยออกมา เราคงรอในเรื่องตัวกฤษฎีกาประกาศ การเลือกตั้งนะครับออกมาแล้วหลังจากนั้นนี้ก็คงรอกกต.ที่จะมีการกำหนดวันอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็ถือว่าปัจจัยภายในรวมไม่ได้มีปัจจัยลบนะครับอาจจะมีคลื่นที่กังวลกันบ้างนะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่เป็นบวกเลยทั้งเรื่องการยกเลิกธงเหลืองนะครับของ ไอ ยู ยู ก็ต้องบอกว่าจริงมันบวกโดยตรงต่อตัวประมงบ้านเรานะครับตัว ที ยู นะครับได้ประโยชน์โดยตรงซึ่งเป็น overhang ที่ รอมาสี่ปีนะครับเพิ่งแก้ไขได้ก็ต้องบอกว่าไทยยูเนียนโฟรเซ่นน่าจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากประเด็นนี้พอสมควรเลยเพราะว่า contribute รายได้ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมคิดว่าหุ้นก็น่าจะมีโอกาส outperform ขึ้นนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวก็ฟื้นแล้วนะครับ เอล ที จะเป็นตัวที่นำตลาดขึ้น ใครที่อดทนซื้อหุ้นท่องเที่ยวตามคำแนะนำของเรานะครับในช่วงที่มันมีปัจจัยลบนะครับ เอล ที เนี่ยโซน หกสาม หกสิบ ตรงนั้นเราแนะนำซื้อตลอดนะครับเพราะว่า มันเป็นจุดที่คุณจะซื้อได้ต้นทุนที่ดีสุดก็คือตอนที่คนกังวลในเรื่องปัจจัยลบแหละสำหรับหุ้นที่มันเป็นลักษณะการ the winner ของ sector นะครับแล้วก็การท่องเที่ยวของจีนเนี่ย ต้องบอกว่าเดือนธันวาคมเราเห็นสัญญาณการฟื้นตัวแล้วแล้วก็ที่น่าสนใจคือ ตัวเลขเดือนธันวาคมไม่ได้ฟื้นอย่างเดียวครับแต่ว่ามันมีสัญญาณการฟื้นตัวของกลุ่มที่มาเที่ยวไทยนะครับด้วยตัวเองด้วยไม่ใช่กลุ่มทัวร์ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมีการ spending ค่อนข้างสูง อันนี้ก็เลยเป็นบวกกับการท่องเที่ยวไทยนะครับในปี สองพันสิบเก้า ผมว่าไซน์โดยรวมจะดีขึ้น เอ โอ ที นะครับเรายังมองแฟร์ไว้ที่ เจ็ดสิบห้า บาทในปี สองพันสิบเก้า เหมือนเดิมก็ค่อยๆดูกัน ส่วนหุ้นที่แนะนำก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งปตทปตทสผต้องบอกว่ากรอบ trading มันทำได้ค่อนข้างดีนะครับสผวันนี้เป็นพักแต่พรุ่งนี้ผมคิดว่าน่าจะขึ้นต่อนะครับดูแนวต้านหนึ่งร้อยยี่สิบหก กับบริเวณหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไว้นะครับสำหรับสผ ส่วนตัวปตทเองเนี่ยนะครับ วันนี้ยังไม่สามารถผ่านสองร้อยวันได้นะครับซึ่งเป็นแนวต้านที่เราเป็นลุ้นต่อในพรุ่งนี้คือ สี่สิบเก้าจุดห้า ถ้าผ่านได้ก็บริเวณห้าสิบเอ็ดบาทนะครับก็จะเป็น ภาพของตัวการเกิดขึ้นระยะกลางรอบใหม่ตัวปตทนะครับ ซี พี โอ นะครับถือต่อนะครับแล้วก็พวกหุ้นอิงการลงทุน อมตะสเตคอนนะครับกันกุลนะครับพวกนี้ยังถือลงทุนต่อได้ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับพี่สวัสดีครับ
อ่ะสั้นๆจากคุณกรภัทร วรเชษฐ์นั่นเองนะคะ หรือว่าคุณเอส อ่ะก็ ในเรื่องราวของหุ้นโรงพยาบาลนะฮะท่านที่ลงทุนระยะยาวก็เป็นโอกาสนะรอซื้อราคาที่ลงลึกๆนั่นเองนะส่วนนักเก็งกำไรนักเทคนิคต้องต้องเพ่นเพ่นหนีออกไปเลยค่ะ อ่ะส่วนหุ้นปตทสผยังมองว่าขึ้นต่อไปได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คุณเอกภาวินหรือว่าคุณอ๋องอ่าเชิญเลย